ปี 2564 ประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ แต่จากผลสำรวจพบว่าผู้สูงวัยอายุ 60 ปีขึ้นไป มีเงินออมพอใช้หลังเกษียณเพียงแค่ 20% ในขณะที่ผู้สูงวัยหลายคนมีอายุที่ยาวนานขึ้น แต่กลับมีเงินไม่พอใช้หลังเกษียณ เราจึงอยากมาชวนทุกคนหาคำตอบว่า 300 เดือนหลังเกษียณ เราเตรียมเงินไว้พอใช้แล้วหรือยัง มาเตรียมก่อนสบายกว่ากับเวิร์กช็อปเตรียมตัวทางการเงิน เพื่อชีวิตสถานีหน้าสำหรับคนวัย 40 บวก
อีกงบที่สำคัญไม่แพ้กันคือรายรับรายจ่าย เคยจดกันไหมคะ คนไทยส่วนใหญ่จดจดจดเครียด เลิกจด แต่ทีมนี้จะรอดเพราะว่าจดจดจด เครียด เลิกจ่าย มันมีคนสองกลุ่มนะคะพอเลิกจ่ายเราก็จดน้อยลงไง มันก็จดน้อยลงน้อยลงน้อยลงก็ไม่เครียด งบนี้สำคัญมากฟังดีๆนะคะ ถ้าเราจดเราจะเจออะไรเราก็เจอวนๆอยู่แค่นี้จริงๆมันมีงานสำรวจนะคะคนเมืองคนกรุงเทพส่วนใหญ่หมดไปกับค่าอาหารค่าเดินทางและค่าลอตเตอรี่ ไม่น่าเชื่อ มันปรากฏอยู่ในนี้จากการสำรวจเนาะ พี่ๆน้องๆคิดว่าเราจดเราเจออะไรคะ เชื่อแล้วไหมท่านจดแล้วท่านจะเจอคนไทยส่วนใหญ่เอาคนไทยส่วนใหญ่ ก็เหมือนเรานี่แหละเจอเบาหวานความดันไขมันในเลือด มันอยู่ตรงนี้หมดพิซซ่าชาบูหมูกระทะชานมไข่มุกหมาล่าอยู่นี้หมดใช่ไหมคะ อยู่ตรงนี้หมด แต่เราไม่ได้คิดจดจดอันนี้แหละเป็นตัวช็อคที่ดีที่สุดคนธรรมดาเป็นเศรษฐีได้ด้วยงบรายรับรายจ่าย นะคะคนเป็นหนี้หมดหนี้ได้ด้วยงบรายรับรายจ่ายเราอย่าเรียกงบรายรับรายจ่ายมันน่าเบื่อ บางคนเรียกบัญชีครัวเรือนยิ่งน่าเบื่อเข้าไปใหญ่ โอ้ยแค่เห็นชื่อก็ไม่จดแล้วจะเรียกให้ถูกมันต้องเรียกว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังแล้วมีเคสหนึ่งนักศึกษานะคะเด็กเคยสอนอยู่ที่มหาลัยกรุงเทพ28 ปีครึ่งนะคะก่อนจะย้ายมาอยู่NIDAก็จะให้เด็กๆจดทุกเทอมทุกเดือนเขาต้องส่ง มีนักศึกษาคนหนึ่งที่ประทับใจสุดๆคือสิ้นเทอมเนี่ยเขาเอางานมาส่ง อาจารย์คะหนูย้ายหอแล้วค่ะ ก็อาจารย์แหละให้หนูจดจดจดหนูย้ายหอเลย ย้ายจากหอถูกไปอยู่หอแพงค่ะ เด็กเจออะไรคะจดแล้วเจออะไรคะ ห้องนี้มีสายตาอันเฉียบคมส่วนใหญ่เขาบอกจดแล้วเจอเงินเหลือเลยย้ายไปใช้ชีวิตหรูหราหมาเห่าจริงๆไม่ใช่เจอค่าเดินทางเด็กน่ารักมากนะคะขึ้นมากรุงเทพปีหนึ่งชวนกับแม่ไปดูหอนู่นสุดปลายทางรถไฟฟ้าเลย ปลายทางรถไฟฟ้าช่วยแม่ประหยัดหอถูกก็นั่งรถสองแถวนั่งรถไฟฟ้าเดิน700 เมตรก็เข้ามหาลัยแล้วกล้วยน้ำไทยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะ นั่นคือ planning แผนไว้ค่ะแผนไว้แล้วนิ่งเพราะว่าเธอตื่นสาย เรียกแท็กซี่ แล้วก็ทำกิจกรรมที่คณะค่ำก็เรียกแท็กซี่ ตื่นสายเรียกแท็กซี่กลับค่ำเรียกแท็กซี่ตื่นสายเรียกแท็กซี่กลับค่ำเรียกแท็กซี่จดมาเจอค่าแท็กซี่เดือนที่1ช็อก เดือนที่2ทำเหมือนเดิมจดช็อกอีก มันเริ่มไม่ดีแล้วตกใจค่าแท็กซี่ตัวเอง2เดือนแล้วเขาโชคดีคือหอเขาหมดสัญญานะคะก็เลยย้ายมาอยู่หน้ามหาลัยตื่นสาย ก็เดินมาเรียนตื่นเช้าก็เดินมาเรียนตื่นสาย ก็วิ่งมาเรียนก็ไม่มีค่าแท็กซี่จ่ายค่าหอแพงขึ้นแต่ เงินเหลือเยอะขึ้น เห็นไหมคะพอเรารู้จักตัวเองจริงๆอะความฉลาดมันจะบังเกิด เราจะรู้ว่าเราต้องจัดการตัวเองยังไงแล้วจะบอกไม่ได้หรอกพี่ไปทำนี่พี่ไปทำนี่พี่ไม่ได้ เราต้องรู้ตัวเราเองค่ะ แล้วเปลี่ยนรถนานแล้ว ทำงานใหม่ๆเราก็จด สมัยที่น้ำมันลิตรละ9 บาทอะค่ะ <laughs> เราก็จดแต่บ้านเรากับที่ทำงานเนี่ย110 กิโลทุกวัน เราต้องขับรถ110 กิโลทุกวันไอ้รถเราก็ไม่ค่อยกินน้ำมันเท่าไหร่เลย9 กิโลลิตร นะคะอย่างเงี้ยมันก็ต้องหาวิธีจัดการคือแต่ละคนจะมีมาไม่เหมือนกันในที่สุดต้องตัดสินใจทำอะไรงบเนี้ยจะเป็นตัวบอกได้นะคะบางคนจดก็เจอแต่ ค่าหวยค่าเหล้าค่าบุหรี่ค่าเที่ยวกลางคืนพิซซ่าชาบูวนอยู่แบบเนี้ย นะคะแล้วก็ไม่ต้องสงสัยเลยทำไมน้ำหนักเราเยอะจังทำไมตังเราไม่เหลือเลยตัวเนี้ยนะคะถ้าเรียกให้ถูกต้องเนี่ยเราต้องเรียกมันว่างบ ดูปากอัชรานะคะ งบสแกนกรรม อย่าไปเรียกรายรับรายจ่าย พี่อยากรู้ไหมว่าพฤติกรรมทางการเงินเราอยากแก้กรรมเนี่ยสายมูเยอะมากเลยอยากแก้กรรมอยากแก้กรรมไปรู้ก่อนพฤติกรรมคุณทำอะไรบ้างอันนี้ใช่กรรมที่เราทำไหมคะ ใช่ฝั่งนี้ก็เป็นกรรมที่เราทำไหมคะใช่นั่นเนี่ยคือพฤติกรรมทางการเงินของเราพฤติกรรมการใช้ชีวิตสะท้อนมาเป็นพฤติกรรมทางการเงินแสดงอยู่บนงบสแกนกรรมทั้งหมด เพราะฉะนั้นจะจัดการตัวเองเริ่มที่ตรงนี้ นะคะสินทรัพย์หนี้สินรายรับรายจ่าย4ตัวนะคะรู้อะไรก็ไม่สู้รู้จักตัวเองจดแล้วเจออะไรคะงบสแกนกรรม ก็เนี่ยไม่ได้คิดอะไรมากเลยกาแฟวันละแก้ววันละแก้ววันละแก้วปีนึงครึ่งแสนนะคะ เห็นไหมพอกาแฟวันละแก้วไม่รู้สึก ก็วันละ100ปีหนึ่งก็ 36,500 ถ้าวันละ100กว่าก็ปีละครึ่งแสนนะ ใช่ไหมคะ เนาะเลขเรื่องหนึ่งที่เจอเยอะมากในสังคมไทยก็ตัวนี้ วันหวยออกเป็นไงคะ ใช่เราไหมเนี่ย เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนั่งเศร้า นะคะไม่เข้าใจทำไมต้องเฉียดทุกงวด ไม่เป็นไรงวดหน้ายังมีหวังใช่ไหมท่านพุทธทาสบอกว่าหวยคือหายนะวอดวายและย่อยยับนะคะ ทำยังไงเราถึงจะจัดการตัวเองได้ หลักคือแค่นี้ค่ะฝึก ฝืนใจตัวเอง เงินที่จะไว้ใช้ในวัยเกษียณน่ะจริงๆท่านไม่ต้องกุ้มใจเลยมันอยู่ในวันนี้ทั้งหมด มันอยู่ในวันนี้ทั้งหมดไปลื้อแถวนี้ดูนะคะจะเจอ หนึ่งนะรู้จักตัวเองให้มากก่อนนะคะแล้วมันจะเจอว่าเราต้องทำอะไรทำยังไงแล้วก็หาเทคนิคหาคาถาเรียกสติที่จะจัดการกับตัวเองให้ได้เช่นนี่อัชราแม่สอน ใช้ประหยัดประหยัดเหลือไปออม สูตรนี้ใช้กับเราไม่ได้ ของเราต้องออมให้พอที่เหลือใช้ให้เรียบ มีความสุขมากเป็นคนใช้เงินไม่ต้องคิดเพราะเป็นไงคะออมไปแล้วเงินเดือนเข้าเนี่ยนะคะมันจะตัดไปลงทุน ตามที่เราวางแผนไว้หมดจริงๆมีอยู่ยุคนึงตัด8กองอะค่ะ ลงทุนไป8กองแต่ตอนนี้ยุบทั้งหมดลงก้อนเดียวไปเลยนะคะก็ทีเดียวไปเลยที่เดียวไปเลยพอดีย้ายงานเปลี่ยนงานมันก็จัดระเบียบการจัดการการเงินทั้งหมดอยู่ม.กรุงเทพแล้วอยู่ม.กรุงเทพ28ปีครึ่งนะคะ เงินเดือนประมาณนี้2ปีก่อนเราย้ายมาอยู่NIDA เงินเดือนเหลือแค่นี้ ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะ จะออกไปใช้ชีวิตอิสระเหมือนเราดูสารพัดคลิปตอนเริ่มอะค่ะ อิสรภาพทางการเงินมันต้องเกิดก่อน และท่านจะมีอิสรภาพในการใช้ชีวิต การวางแผนการเงินที่ดีเนี่ยคือสบายวันนี้และสบายวันหน้า ไม่ใช่ลำบากวันนี้สบายวันหน้า ไม่ใช่ สบายวันนี้และลำบากวันหน้า แต่มันต้องสร้างสมดุลหัวใจทั้งหมดของการจัดการคือสร้างสมดุลให้ได้ นะคะสมดุลระหว่างปัจจุบันกับอนาคตมันเงินเข้าเทคนิคง่ายๆสอนลูกสอนหลานออมก่อน แต่ไม่ต้องสอนเด็กว่าใช้ให้เรียบก็ได้นะอันนี้เรารู้ของเราเนาะ <laughs> เป็นเรื่องของเราออมให้พอมันจะตัดไปลงทุนตรงไหนบ้างคนที่ใจไม่แข็งพอที่จะทำเองก็ต้องตั้งระบบอัตโนมัติ เดี๋ยวนี้ตัวช่วยเยอะมากคุณ DCA ลงไปเลยกองทุนมันเริ่มต้นแค่เดือนละ500หุ้นก็ DCA เดือนละ 1,000 ใช่ไหมคะหรือทองก็ยังทำได้เลย เรามีความรู้พอไหมเราลงทุนระยะยาวพอไหมจริงๆถ้ามันระยะยาวอะค่ะการลงทุนมันไม่น่ากลัวเลยตลาดหุ้นเนี่ย ผลตอบแทนเฉลี่ยมันจะอยู่ย้อนกลับไป10ปีนะคะถ้าถอยไป5ปีก่อนแล้วย้อนไป10ปีเนี่ยเฉลี่ย 10% แต่ปัจจุบันเนี่ยเอาปัจจุบันเนี่ยย้อนกลับไป10ปีเนี่ยมันจะอยู่ที่ 8% ทองคำก็ประมาณ 4% โทษ 7% พวกตราสารหนี้ตราสารทุนก็ตราสารหนี้ก็ประมาณ 4% เนี่ยความรู้พวกนี้มันมีอยู่นะคะเราหาวิธีตัดอัตโนมัติลงไป นะคะอย่างที่ลักบอกเนาะของเราจะเกษียณด้วยกองทุนรวมกับประกัน อัชราจะจำแม่น58ประกันก้อนนี้จะออกนะคะ65ประกันก้อนนี้จะออก80ประกันก้อนสุดท้ายจะออก งั้นถ้าเราอยู่เลย80เราจะใช้เงินประกันก้อนสุดท้ายละ สะสมทรัพย์ที่เรามีไว้มันก็จะออกมาให้เราใช้100ยังไม่ตายก็ไม่ใช้แล้วตังค์อ่ะ พอแล้ว แล้วก็เอาไปทำขึ้นเบี้ยชราภาพอายุ90ก็ได้เดือนละพันแล้ว คงไม่กินอะไรเยอะไหมก็นึกออกไหมคะ มันต้องเห็นภาพตัวเองว่าเฮ้ย หลังจากเนี้ยเราเงินตรงไหนใช้นะคะแล้วก็วางแผนตั้งแต่วันนี้ออมให้พอที่เหลือใช้ให้เรียบ สาวนักช็อปท่องไว้นะคะถูกแค่ไหนถ้าไม่ใช้ก็ไม่ซื้อถูกแค่ไหนถ้าไม่ใช้ก็ไม่ซื้อ อาจารย์มันลด 50% นะ อาจารย์มัน 11 11 นะอาจารย์มันลด 80% นะ ซื้อแล้วไม่ใช้อะค่ะไม่ซื้อลด 100% แล้วก็เอาตังค์ที่ไม่ซื้อเนี่ยวางแผนไว้ใช้ในอนาคต แต่มันต้องเริ่มกลับมาหาให้เจอก่อนว่า สินทรัพย์หนี้สินรายรับรายจ่ายเราเป็นยังไงอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเป็นจุดระเบิดเลยค่ะ ระเบิดจากข้างในอ่ะคือตัวนั้น นะคะรู้อะไรก็ไม่สู้รู้จักตัวเอง มีน้องสาวเทคนิคการช้อปปิ้งของน้องสาวนะคะอยู่ด้วยกัน เขาเป็นคนพิถีพิถันในการเลือกของมากและชอบช้อปปิ้งออนไลน์มากซื้อทุกวันช็อปทุกวันเลือกของทุกวันปราณีตมากเลือกใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าใส่ตะกร้า แล้วก็ออกมาเลยไม่โอนตังค์ อ๋อชอบซื้อไงใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าแล้วก็ออกมาเลยเป็นอย่างนี้ แล้วมีอยู่วันหนึ่งเธอก็หันโทรศัพท์มาให้ดูรักรักรัก มันไม่ให้ใส่ตะกร้าแล้วอะ เพราะอะไรคะ เต็ม200กว่าชิ้นอยู่ในตะกร้าไม่เคยโอนตังค์แล้วทำไงคะ delete จบไม่งั้น200กล่องมาเรียงเต็มบ้านเลยนะ โอ้นี่เทคนิคนี้ดีมากเลยนะคะชอบซื้อซื้อไปเลยแต่ไม่ต้องโอนตังค์นะคะ ติดตามเนื้อหาที่น่าสนใจในเวิร์กช็อป Next Station เตรียมก่อนสบายกว่าเตรียมตัวทางการเงินสำหรับชีวิตสถานีหน้าของคนในวัย 40 plus ได้ค่ะ